EngNow Podcast Better than ever สวัสดีครับ พบกับ Good Morning Engnow รายการที่จะพาคุณเรียนรู้ภาษาอังกฤษในแต่ละวันแบบที่ไม่ซ้ำกันเลยทีเดียว วันนี้จะเป็นเรื่องของ Top Secret กับเรื่องที่มีชื่อว่า 3 คำถามค้นหางานที่ใช่สำหรับคุณ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Engnow นะครับวันนี้พี่เอกและทีมงานเนี่ยมีเรื่องเกี่ยวกับงานมาฝากนะครับแน่นอนว่าหลายคนนะครับอาจจะอยู่ในวัยเรียน หรือบางคนเนี่ยเพิ่งเข้าสู่วัยทำงานนะครับแน่นอนว่าทุกคนเนี่ยต้องทำงานใช่ไหมครับและคำถามเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับกว่าที่เรานั้นจะค้นหางานที่ใช่ได้เนี่ยการใช้คำถามเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้ไปกว่าการที่เรานั้นไปลงมือทำหรือว่าไปลองเองนะครับในโลกปัจจุบันนั้นเราสามารถเป็นได้เกือบแทบทุกอย่างนะครับผมเพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยและการเปิดกว้างสำหรับความคิดนั้นเป็นอีกหนึ่งทางเลือกหรือว่าช่องทางนะครับแต่นั่นไม่ใช่โอกาสนะมันคือปัญหาต่างหากนะครับผมวันนี้เราสามารถสร้างอาชีพสร้างงานนะครับหลากหลายเส้นทางได้แต่ไม่ใช่ว่าทุกงานเนี่ยจะพาเราไปสู่ความเหมาะสมนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยการตัดสินใจในการเลือกอาชีพที่เหมาะสมตั้งแต่แรกๆเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะแล้ววันนี้คำถามคือเราจะรู้ได้ยังไงว่างานไหนที่ใช่สำหรับเราลองมาฟัง3คำถามนี้ดูนะครับผมก่อนที่จะไปฟัง3คำถามนะสามารถเป็นกำลังใจให้กับพี่เอกและทีมงาน Engnow ได้ด้วยการกดติดตามด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณมากเลยครับ เอาล่ะเรามาเริ่มต้นที่คำถามแรกนะครับจุดแข็งของคุณคืออะไรแน่นอนว่าช่วงนี้นะครับหลายคนนั้นจะเห็นว่ามีจุดแข็งจุดอ่อนนะครับเต็มไปหมดในโซเชียลมีเดียนะครับผมแต่วันนี้การเริ่มต้นในสิ่งแรกนะครับเราควรจะมุ่งไปที่จุดแข็งของเราก่อนนะครับเพราะว่าในโลกธุรกิจคือการแข่งขันนะครับแม้กระทั่งในองค์กรเดียวกันเนี่ยเรายังอาจจะต้องมีการแข่งขันโดยอ้อมนะครับกับเพื่อนร่วมงานฉะนั้นเนี่ยหากเรานั้นเอาจุดแข็งของเราเป็นจุดหลักในการต่อสู้หรือว่าพัฒนาการแข่งขันแล้วก็เรานั้นจะได้เปรียบกว่าคนอื่นแน่นอนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าแข่งขันโดยตรงนะครับแต่มันคือการที่เรานั้นจะมีจุดที่ไปเสริมกับเพื่อนๆที่เขามีจุดอ่อนในด้านนั้นมากกว่านะครับดังนั้นแล้วเนี่ยประสบการณ์จะเป็นเสมือนมีดที่ถูกลับให้คมนะครับจนไม่มีใครนั้นสามารถมาต่อสู้กับเราได้ดังนั้นวันนี้นะครับให้เราสรุปจุดแข็งที่เรามีนะครับอย่างน้อย 1-10 ข้อนะครับลองดูว่าเรานั้นถูกเพื่อนชมหรือว่ามีคนสะท้อนว่าเรานั้นเก่งเรื่องอะไรหรือว่าเราคิดว่าเราถนัดเรื่องอะไรนะครับสิ่งสำคัญคืออย่ามัวแต่มองว่าจุดอ่อนของเราคืออะไรนะครับเพราะว่าเวลาในการอุดจุดอ่อนเนี่ยมันมากกว่าการที่เรานั้นเสริมจุดแข็งนะครับผมมาต่อกันที่ข้อที่2นะครับจากข้อแรกที่เรานั้นพูดถึงจุดแข็งหรือว่าสิ่งที่เรามั่นใจเราถนัดไปแล้วใช่ไหมครับข้อที่2เนี่ยจะเป็นลักษณะการทำงานตามธรรมชาติของเราเป็นอย่างไรนะครับผมคำถามนี้เป็นคำถามที่พูดจริงๆนะตอบยากในบรรดา3คำถามที่พี่เอกจะมาถามในวันนี้นะครับแน่นอนว่าหากเรานั้นตอบคำถามนี้ได้เราจะได้ใช้ประโยชน์จากมันตลอดชีวิตของเรานะครับปีเตอร์ ดรักเกอร์นะครับกูรูแห่งการจัดการสมัยใหม่นะครับเขาได้กล่าวว่ามันน่าทึ่งที่น้อยคนนักที่จะรู้ว่าลักษณะการทำงานของพวกเขาเป็นอย่างไร อันที่จริงแล้วแต่ละคนทำงานด้วยวิธีที่แตกต่างกัน และนั่นก็จะตามมาด้วยผลลัพธ์ของการงานที่แตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องรู้จักลักษณะการทำงานของเรานะครับ เพื่อเรานั้นจะได้ดูว่าองค์กรแบบไหน เพื่อนร่วมงานแบบไหนทำงานแบบเดี่ยวหรือว่าแบบทีมทำงานไปเรื่อยๆ หรือว่าทำงานภายใต้ความกดดันนะครับผมนี่เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยความหลากหลายในการทำงานเนี่ยค่อนข้างมีอยู่มากมายเลยนะครับ ตั้งแต่บริษัทขนาดใหญ่ไปจนถึงบริษัทสตาร์ทอัพขนาดเล็กนะครับ บรรยากาศที่เข้มข้นเนี่ยแหละครับ หรือว่าบรรยากาศที่เข้มงวดไปจนถึงสบายๆ feel ครอบครัวนะครับ หรือว่าการทำงานคนเดียวไปจนถึงการทำงานเป็นกลุ่มใหญ่ ทั้งหมดที่พี่เอกเล่ามาให้ฟังนี้นะครับ ต่างอาศัยการรู้เท่าทันในลักษณะการทำงานนะครับ เพราะว่าอาจจะมองว่าองค์กรนี้เฮ้ยเงินเดือนสูง ดีจังเลยสะดวกสบาย เข้างานง่ายเวลาไหนก็ได้นะครับ แต่มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับเราก็ได้ในการที่จะเชื่อมต่อหรือว่าทำงานในลักษณะที่องค์กรนั้นเป็นนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วการรู้จักว่าเขาเป็นยังไงเราก็มีสิทธิ์เลือกเช่นกันนะครับผม และสุดท้ายเลยข้อที่ 3 เป็นเรื่องของอุดมการณ์นะครับ อุดมการณ์ของเราคืออะไร แน่นอนว่าเรานั้นรู้ถึงจุดแข็งและลักษณะของการทำงานไปแล้วนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องรู้จักก็คืออุดมการณ์ของเราเองนะครับว่าเรามีจุดยืนหลักในการทำงานเพื่ออะไรนะครับ แน่นอนว่าเงินเดือนนะครับหรือว่าสวัสดิการอะไรต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามากกว่านั้นเนี่ยที่เรานั้นคาดหวังหรือว่าต้องการนะครับ เป็นการที่เรานั้นจะได้ถูกพัฒนาด้วย เช่น ถ้าวันนี้เราทำงานเกี่ยวกับการศึกษา นอกจากการหาเลี้ยงชีพแล้ว อุดมการณ์ในการเลือกทำงานเป็นครูเนี่ยก็คือการมอบความรู้ที่ถูกต้องให้แก่เยาวชนของชาตินะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับผม และการตระหนักรู้ถึงอุดมการณ์ของเราเองนั้น จะทำให้ตัวเลือกอาชีพที่ใช่ของเรานั้น ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับผม นอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถเลือกองค์กรที่วัฒนธรรมตรงกับอุดมการณ์ของเราได้อย่างแม่นยำนะครับ เปรียบภาพนะครับเหมือนเรานั้นเลือกทีมฟุตบอลที่ชื่นชอบนะครับเป็นทีมในดวงใจนะครับ นั่นเพราะว่าเราชอบสไตล์แล้วก็ชอบอุดมการณ์และความเป็นทีมนั้นนะครับผม สุดท้ายแล้วนะครับ หลังจากที่เรานั้นได้ตอบคำถาม 3 ข้อนี้แล้ว พี่เอกเชื่อว่าทุกๆคนที่เข้ามาฟังในวันนี้นะครับ จะมองเห็นรูปร่างของงานที่ใช่สำหรับเรานะครับ อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะ ไม่จำเป็นต้องจบทันทีในวันเดียวนะครับ ค่อยๆเติม ค่อยๆทบทวน ค่อยๆนึกนะครับว่าเรานั้นต้องการสิ่งใดนะครับ และสำหรับใครที่เข้ามาฟังแล้วยังไม่สามารถตอบคำถามทั้ง 3 คำถามนี้ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะ ค่อยๆคิดวิเคราะห์ สังเกตตัวเอง ให้เวลาตัวเองดูนะครับผม สุดท้ายนี้อย่าลืมว่าเส้นทางสู่ความสำเร็จในอาชีพการงานนั้น ไม่มีใครหยิบยื่นให้กับเรานะครับ เราต้องลงมือทำด้วยตัวเองนะครับ พี่เอกขอเป็นกำลังใจให้กับทุกการเริ่มต้นในการทำงาน หรือว่าการไปต่อของทุกคนนะครับผม สุดท้ายนี้สำหรับใครที่สนใจอยากพัฒนาภาษาอังกฤษ และติดตามความรู้ดีๆกันแบบฟรีๆได้ทุกวัน เรายังมีบทความสนุกๆอีกเยอะเลยที่เว็บไซต์ engnow.in.th หรือจะติดตามผ่านทางหน้าแฟนเพจ Facebook Engnow.in.th เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์นะครับ หรือว่าจะเป็น YouTube Spotify และทุก Podcast Player เอาไว้อีกทางก็ได้นะครับ แล้วพบกันในตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามได้เลยนะครับสำหรับ episode หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น รับรองว่าถูกใจแน่นอน วันนี้พี่เอกและทีมงานต้องขอตัวกันไปก่อนนะครับ See you soon.